พี่น้องครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
มื้อนี้ลูกสาวคนสวยเอ่อจากทางนครพนมแม่นบ่ลูกเออทางนครพนมแต่ก่อนนี่เพิ่นไปอันเรียกว่าไปอันอัน
แม่นจ้ะ
ไปหยัง
หยังก่อ
ไปหยัง
เอาเทิงเวทีแหม่เขาเอิ้นอิหยังก่อ
โอ้เขาเอิ้นว่ารับเช
ไปขอลอง
ิ
เออ
ญ
เอ่อ
รับเชิญรับเชิญ
รับเชิญก็หยังก็ลูกอันนี้เขาเอิ้นหยังก็ซุมื้อนี้เขาเอิ้นหยังก็ลูก
จะรับเชิญ เออ
ที่ว่าไปอันนี้ถึงอันออดิชั่นนั่นแหมแบบอ
ออดิชั่นอ
อ๋อออดิ
อดิชั่น
อดิชั่น
ชั่น
เออ แบบออดิชั่นครับพี่น้องแต่ว่าชีวิตและอนาคต
ออดิชั่นบนเวที
ค่ะ
นี่แหละครับแข่งแข่งแข่งไพ่แข่งเหือแข่งใดแต่ว่าแข่งบุญวาสนานี่แข่งบ่ได้เดี๋ยวนี้ลูกสาวนะครับน้องตองเป็นเอ่อพลิกผันชีวิตนะครับ เป็นเฒ่าแก่แล้วเดี๋ยวนี้
เอาป้าที่โทษน้องตอง
อ่า
มาแต่แต่กี้นี่
เป็นเฒ่าแก่แล้วนี่แต่ก่อนนี่ร้องเพลงบนเวทีเฮาเห็นบ่
เดี๋ยวนี้เป็นเฒ่าแก่แล้ว นี่อุ้ยบอกมาคนชิงลูก
วันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าวันหยุดที่เฮามีโอกาสได้ไปแสดงเขตนครพนมน่ะเพิ่นก็ไปปรากฏตัวไปโชว์
โอ้ จ้า โอ้
แต่กี้ยังกระเปียกอยู่เลยเป็นลูกสาวตัวกระเปียกเลย
เออแม่น
เที่ยวทุกงาน
เอ่อเที่ยวทุกงานที่ไปเขตนครพนม
ที่ไปทางนั้น
พี่น้องไก่กำลังใจดีดี
อืมแม่นค่ะ
บานนี้ไปเรียนต่ออยู่กทม
จ้า
เออเพิ่นก็เลยไป
อืม
พลิกผันตัวเองเดี๋ยวนี้เลยเป็นเฒ่าแก่เออมีแฟนเป็นคนจีนเพิ่นก็ร่ำรวยเพิ่นได้ส่งออกผลไม้ทั่วโลกพุ่นล่ะ
เฒ่าแก่ อัน ที่ว่างหันน่ะตกใจว่าอื้อแม่นแก่หยังเนาะบัดนี้เฒ่าแก่ผลไม้ติกัน
แล้วก็ มื้อนี้ก็เลย ขอบอกขอบใจลูกสาวนะครับน้องตองบ่ลืมนะครับคิดฮอดคิดถึงเพิ่นแวะเวียนมาหา
จ้า
จากกทมเพิ่นสิผ่านขอนแก่นไปนครพนม ลูกสาวก็นำผลไม้จากเมืองจีนมาฝากพี่น้องนะครับน้ำจิตน้ำใจลูกเต้า แล้วก็ออนซ่อนสะอื่นสะออนชื่นชมนางฮอด BMW มา
ว่าธรรมดาเนาะค่ะ
บ่ธรรมดา
ที่แรกแหละไปลุกไปใจลางนึกว่ามันรถไฟรถผู้ใดเนาะจะมาจอดเชิญเชิญอยู่ BMW
เออ เออ เอาว่าสิเสี่ยงโศกนำอยู่
แม่นว่าสิเสี่ยงโชคอยู่
เลขท้ายแปดเก้าเป็นบ่ลูก
จ้ะ
เออยางงามเลย BMW นะครับโอ้
ให้ถามเนี่ยค่ะผลไม้นี่มาจากเมืองใดก่อนเคยค่ะนี่
องุ่นมาจากมณฑลกวางชีนะคะกวางชี
อ๋อ
มันมุนทนความกวางชีบ่ลูก
อันนี้ก็เออแมนกวางชีกวางชี
กวางชี
โอ้
แมนจ้ะ
อันนี้มันจะมาแต่ใส่จะลูกนี่
อันนี้ก็มามาจากหมองเดียวกันจ้ะหมองเดียวกันแมนจ้ะ
มองเดียวกันมันบ่ลูก
นึกว่ามันมาจากเหอหนาน
กับหลูฮั่นหรือยังก็
อู่ฮั่นอู่ฮั่น
อูฮั่นนะลูก
อูฮั่น
เออ ขอบอกขอบใจลูกสาวเด้อลูกหลาเด้อคำแพง ให้เจริญเจริญ
ส่งมีแต่งาม
ค่ะ
แต่ว่าสิอาศัยลูกสาวอยู่ก็คือ ปีหน้าอาจสิให้เพิ่นสั่งขนจากเมืองจีนพร้อม
อาโถ
เพอปีกายก็อยากติดต่อลูกสาวแต่ว่าบ่มีเบอร์บ่เห็นเบอร์เพิ่น
แสดงว่าหูจักแหล่งผลิต
รู้จักแรงพร้อมขนออกจากเมืองจีนก็สิโอ้ยสุดยอดเลย
อาโถ อืมแสดงเป็นคนกว้างขวางโตตัว
ๆตัววีรพงษ์สิไปน้ำเล่าตัว
เพิ่นบ่
คนคนก
น้ำกิน
เออ
วกกับพ่อคนกวกกับ
น้ำเล่า
เออเป็นว่ากว้างขวางโต
พ่อบ่ต้อง
เออ
ค่ะอันคุณแม่ว่าอันอันคุณแม่ว่าอย่างก็ว่าหัน
พอวีรพงษ์
แม่จ้ะพ่อ
กับสิไปน้ำสิลูก
เล่าสิไปเมืองจีน
แม่จ้ะ
โอ้เพิ่นสิไปเบิ่งเอาอันนี้โอ้
น้ำ ไปเบิ่งเอาเพชรเอาพลอยไปเบิ่งเอาขนเอาหยัง
ยคักเลยว่ะ เป็นตาออนซ่อน
แม่ว่าไปเมียจีนน้ำตีแม่
ขาแม่แล้วบ่ดีคันแม่แล้วแข็งแรงคือเก่านี่ปล่อยบ่มีอยู่แม่ไปเลยแล้วนี่
เด็กไปตาห้อง
นี่ครับ ขอบคุณหลายๆลูกหลานให้เจริญเจริญเด้อลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงพร้อมเดินทางตลอดปลอดภัยเฮาก็สิไปพุ่นติลูกไปนครพนมต่อแม่นบ่
แม่จ้ะแม่จ้ะ
มาแล่นรถจากกรุงเทพ5ชั่วโมงพี่น้อง
ป้าดหาชั่วโมงคุณบอก
5ชั่วโมงมานี่ล่ะ
เนี่ยเพิ่นว่าคนอีสานอีสานบ่ลืมกัน
เออ ดีแล้วลูกเด้อให้เจริญเจริญขอบคุณหลายๆ
เออบ่ถือกัน
อันปีนี้ปีนี้สิบ่มาเกินอันออดิชั่นอันวงอันนั้นละตาได้ติค่าปีนี้
กำลังใจ
ปีปีหนาบ่แน่จ้ะปีหนา ปีนี้หยุดไว้สักก่อนปีหนาบ่แน่
อีโอ้ฤดูกาลหน้า
แม่จะฤดูกาล
โอ
ฤดูกาลหน้าเอ้อ
หน้า
ค่ะ ยินดีต้อนรับเนาะค่ะเนาะ
แมน อาเจเถาแก่อาเจเถาแก่เมืองจีนมาลงทุนซอยเขาก็ได้
เผื่อจะมีโอกาสได้ใช้นามสกุล
จ้า
โอ้ขอบคุณหลาย
จังจังได้กับฝากพี่ฝากน้องเข้าไว้น้ำสกอน
ๆครับ เออ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้องครับ บ้านเพจบ้านรัตนศิลป์อินตราเทรานแล้วก็ YouTube หรือว่าน้องตองถามว่าปรากฏบนเวทีร้องเพลงเสียงดีด้วยครับ
จ้า จ้า จ้า
ซุ้มเสียงนะครับให้รอมวลเรียกว่าบนเวทีนี่จัดจาน
อืม
ได้การเลยบ่แพ้จังไม่จังน้องไม่หอมกันเรียกว่ายัง
น้องไม่หอมน้องไม่หอมเฮากับเสียงมวน
ไม่หอมปูเปรี้ยวน้ำขิง
ความสามารถยังมาถึงน้องตองนี่น้องตองโอ้
แม่ เอ้าอันยังมีน้องปูเปรี้ยวอีกเด้
ต้องฝึกฝนหลายอยู่น้องไม่หอมอะ
แต่ว่าพี่ย่า
น้องเปรี้ยวๆก็ต้องฝึกฝนอีกหลายเท่า
พี่ย่า แลนี่ได้ยินข่าวว่านี่มันบ่มีแต่ผู้หญิงมาดิ
ครับ ดี
เดี๋ยวนี้นี่มีหัวน้องฮอดน้องฟิวดอมว่าซั่นว่า
อ๋อน้องฟรีดอม
พี่ดอมติ
เออ
โอ้ยแหละล่ะอยากเห็นหน้าคือหยังดิเออจะเป็นหน้าตาจังได
ฟรีดอมแมนบอ โอ
อ่าเกาห้ลี
หน้าเกาหลีติแม่
ฮะ
ฟรีดอมเกาหลี
ป๊า
ฟรีดอมเกาหลี
ด
จ้ะ
เออ
แม่เรียกว่าก็เว้าเถอะพี่ดอมนี่แหละบ่ใครสันทัดแหละสันทัดแต่คอนดอม
เออ ฟรีดอมเกาหลี แล้วก็น้องตองเมืองจีน
เอาแต่ฮู้บ่ว่าคอนดอมเป็นหยัง
เขานำไปอย่างครับ
อันถุงยาง
แต่มันเพิ่นศึกษาจนฮอดยอดฮอดใส่แม่นบ่
แม่น แม่นว่าไปใส่กับหันมาหมองเก่าเนี่ยมันเสียเพิ่นตักซะเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณหลาย ๆ ครับมื้อนี้ขอบคุณลูกสาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบุกขอใจลูกหลา
องุ่นงามงามอร่อย
เออดิเออ
องุ่นองุ่นย่างดีเลยเรามาฝาก
โอ้ได้กินของฝากเมืองจีน
ลังละพันกว่าบาท
พี่ย่า พี่ย่าค่ะ
เอาตั้งแต่กี้เขาไปเล่นเขาไปเล่นกทม
อืม แม่น
ลูกสาวก็ไปฝาก
อืม
สมกับสมย่างดี
เรื่องเอาเอาบักสมทึกเอ่อองุ่นเนี่ยไปฝากมาหลายรอบแล้วแม่นบ่
เออ แม่หลายรอบแล้วตอนเขาไปกทมเพิ่นก็ไปแวะตลอดไปยามตลอดบ้านขนาดอยู่ขอนแก่นบ่เห็นหน้ามามาบ้านเพิ่นสิไปนครเพิ่นก็ยังแวะมาหา
อ๋อ เอา จ้า อืมก็ยังแวะมาหาแต่ว่าแหละอยากว่าอยากให้น้องตองนี่ฝากพี่ฝากน้องว่าที่สามารถสั่งออเดอร์จังซี่ได้จังได๋หาเทียพี่น้อง
นั่นล่ะน้ำใจลูกอะ เออ
เอา
เฮาอยาก
ขอเพลงจังหน่อยในเพียง
ขอเพลงจังเลยนะลูก
โอ้ย
อุ้ย
ลืมเบิดแล้วจีละ
ลืมเนื้อเพลงพี่น้องว่าได้ร้องเพลงดน
โอ้ บ่
เออเนาะเป็นตาถ้าแก้กวนแต่เครื่องคิดเลข
ถามถามมาออดิชั่น
โอ
เพิ่นส่งค่าส่งอย่างเดียวเพิ่นบ่ได้มีว่าค่าปลีก
้ อ๋อ จ้า
เพราะว่ามาเป็นรถไฟขบวนรถไฟเนี่ยเป็นพันๆตู้เทรลเลอร์น่ะ
โอ้ พูดเอาพูดเอา
เออบ่แม่นว่ามาสั่งกิโลขายเทละโลที่ตลอด
อันนี้เข้าเจ้ามีฟาร์มบักอ่ามาตรฐาน
เออของนอก
ผ่านเอ่ออยมาอย่างดีผลไม้ที่สะอาดบริสุทธิ์
ครับ ใช่
นี่
โอ้นี่บ่แม่
แม่นสะอาดบริสุทธิ์แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องล้างซะก่อนละก่อน
เออ เห็นไหมองุ่น
ติแม่
กิน
เออ
เอากินเลยบ่ได้ติ
เอาบ่คือผัวโตดอก
บอก โอเคครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับโชคดีครับพี่
ผัวโตนั่นบ่ล้างโตก็กิน
จ้า
น้องครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ค่
ย
ค่ะ
ะ